ดีใจมากใส่กระดาษทรายเริ่มขัดหยาบ
ขัดหยาบเป็นไงขัดหยาบ
ขัดหยาบมึงเอาไงวะเป็นไหม
ไม่ปกติคลิปเขามันจะถ่ายแบบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Story Boss ครับเรื่องของเรื่องของคลิปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาเราทำงานกันเนี่ยแต่ละวิดีโอที่มันออกมามันจะมีคนที่เป็น Head Project ของไอเดียไอเดียนั้นแล้วไอเขียงเนี่ยคือพี่บอสอะเขาเป็น Head Project เว้ยซึ่งตอนแรกอะคุยกันซะดิบดีเลยนี่นะเดี๋ยวพี่จะทำเขียงเองเว้ยแล้วพี่จะตัดเองพี่จะเล่าเองผมก็ไม่ได้อะไรโปรเจกต์เนี้ยผมเป็นแค่ลูกมือเว้ยอ่ะเขาก็ใช้เวลาทำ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 น่าจะประมาณสักแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะแค่ไอแผ่นสี่เหลี่ยมๆเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยนะเว้ยไม่รู้ไปไปมาๆยังไงก็คือโยนฟุตมาแล้วก็บอกว่าฝากด้วยนะ งงเลยงงเลยนี่ผมก็เลยคิดว่าอ่าถ้างั้นอ่ะเพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศเดียวกันกับตอนที่พี่บอสเขาทำอ่ะเดี๋ยวผมจะโทรไปหาเขาแล้วก็ให้เขาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่นะครับ สวัสดีครับ
เล่นเกมอยู่เดี๋ยวเขาก่อนนะแป๊บนึงนะ
อ่ะได้อ่ะโอเคได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยากรู้ว่าโปรเจกต์เขียงนี่คือพี่จะไม่ตัดแล้วใช่ไหม
เออผมไม่รู้จะตัดยังไงวะ
งั้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่ต้นเลยว่าจุดเริ่มต้นมันมายังไงฮะ
จุดเริ่มต้นมันมาจากที่ว่าผมเนี่ยไม่มีเขียงที่คอนโดผมต้องการเขียงที่มันไซส์แบบพอดีเป๊ะกับตรงนี้เลยอะแต่ว่ามันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเราอยากได้เขียงที่ใหญ่ที่สุดแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเขียงที่สามารถลงอ่างล้างได้
เขียงที่ใหญ่ที่สุดแต่ต้องไม่ใหญ่เกินอ่างล้างอ่าโอเคอ่ะ
ก็เลยทำเขียงออกมาวัดไซส์ละว่ามันสามสิบคูณสามสิบเราก็เลยเอ้ยไหนพอเอามาเรียงกันสามอันเออมันพอดีเลยถ้าเกิดเราทำออกมาสามอันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขียงยาวๆอันหนึ่งพอดีเลยผมก็ตัดสินใจว่าโอเคผมจะทำเขียงแล้วตัดภาพมาที่เวิร์กช็อปแล้วก็มองไปรอบๆเราเอ้ยมีไม้อันหนึ่งที่เราเก็บไว้นานมากแล้วมันคือประตูไม้สักที่เก็บไว้ตั้งแต่ renovate สตูครั้งแรก
โอ้โหเมื่อไหร่วะเนี่ย
ตอนทำห้องน้ำอ่ะทรงๆตอนทำห้องน้ำ
อ๋อตอนทำห้องน้ำตอนทำห้องน้ำน่าจะเป็นควันเต็มห้อง
ใช่ใช่
อ่าโอเค
พอเต็มห้องนั่นคือเพิ่ง renovate เสร็จเลยก็เลยให้พี่วานเนี่ยปีนขึ้นไปเอาประตูลงมาสองอันครับเราก็ได้ประตูไม้สักมาสองอันละผมก็เลยโอเคขั้นตอนแรกเราต้องแกะไม้ก่อนแล้วก็แกะน็อตแกะฮาร์ดแวร์ลูกบิด
คือนู่นนี่นั่นที่ไม่ใช่ไม้เนี่ยเอาออกให้หมด
ต่างๆที่ไม่ใช่ไม้เอาออกให้หมดใช่
อ่า
แต่ด้วยความที่ว่าไอ้ตัวมุงลวดเนี่ยเขายิงปืนตะปูเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรวะตะปูลมเหรอ
ที่มันแบบตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละเขายิงเข้าไปทั้งอันเลยมันมันก็เลยทำให้มีไม้ส่วนหนึ่งอ่ะมันเต็มไปด้วยลูกตะปูตอนแรกเลื่อยเลื่อยกันไปก่อนเลื่อยสักพักเราก็เจอว่าเอ้ยไม่ได้มันติดลูกแม็กนี่หว่าก็เลยมานั่งดึงตะปูลมออกมาอันหนึ่ง
อือฮึ
เพื่อเอามาวัดขนาดว่าตะปูเนี่ยไซส์มันสั้นยาวขนาดไหนเพื่อที่ว่าเราจะได้ตัดไม้ทั้งท่อนนั้นอ่ะออกหมดเลยก็เอามาตัดให้มันเป็นท่อนที่ยาวกว่าสามสิบเซนสุดท้ายก็ได้ไม้มากองหนึ่งขั้นตอนต่อไปเราต้องเปิดหน้าไม้ก่อน
อ่า เปิดหน้าไม้นี่คือแบบโป๊ปาโป๊ปาอย่างนี้เลยปะ
ก็เลย ไม่ไม่ใช่นะมันเปิดแล้วมันเอาไว้ มันคือการแบบว่าเราเอาหนึ่งฝั่งของไม้เจียมันออกอ่ะ
เขาเรียกว่าเวลาไม้มันถูกวางไว้นานเนี่ยตรงขอบอ่ะมันจะเสื่อมให้นึกง่ายๆเหมือนเป็นขนมปังแล้วกันขนมปังเวลาโดนลมโดนอะไรเงี้ยตรงขอบขอบมันจะแบบแปลกๆกว่าข้างในใช่ไหมก็เลยต้องเลื่อยขอบออกประมาณนั้น
ไอ้เครื่องรีดไม้ที่เรามีอยู่แล้วเราก็ทำมาตั้งหลายโปรเจกต์เราก็จะเห็นมีปัญหาอะไรใช่ไหมพอมาโปรเจกต์เนี้ยใส่เข้าไปวืดมันไม่ออกเว้ยมันติดครึ่งหนึ่งเว้ยผมเป็นอะไรวะสุดท้ายผมแก้ไม่ได้ผมแค่จะเปิดหน้าไม้ผมเปิดไม่ได้วันที่หนึ่งอ่ะจบที่ผมดู YouTube เพื่อที่จะดูว่าไอ้เครื่องรีดไม้เนี่ยมันใช้งานยังไง
อ้าวคือตั้งแต่ซื้อมาคือไม่เคยดูเลยเหรอ
ไม่เคยดูเลยครับ วันที่สองเนี่ยคือผมจะเอาใบของเครื่องรีดไม้เนี่ยไปลับคมขับรถเว้ย search ใน Google เลยว่าร้านลับมีดผมก็ไปร้านแรกร้านสองอะไรเงี้ยไม่มีใครรับเลยเว้ยผมก็ทำไงดีวะแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าในความทรงจำอ่ะมันโผล่ขึ้นมาผมเคยไปร้านร้านหนึ่งตอนนั้นไปกินร้านอาหารจีนกันที่บ้านแล้วข้างๆร้านนั้นอ่ะมันมีเขียนว่ารับซ่อมเครื่องมือช่างและหนึ่งในป้ายนั้นคือคำว่าลับคมผมก็เลยขับมาที่ร้านอาหารจีนเว้ยแล้วก็มาที่ร้านก็ถามว่าเออเฮียครับอันนี้มันรับได้ไหมได้สองสามวันมารับนะอ่าทำว้าไปนะอีกสองสามวัน
ครับ
เขาก็ไม่โทรมาครับ
อ้าว
ผมก็เลยเอาไงดีวะก็เลยโทรไปแล้วเขาก็อ๋อโอเคได้วันต่อมามารับเก้าโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ยังไม่เป็นเขียงเลยนะจะอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้วครับสุดท้ายก็ไปรับมาเขารับไปแล้วสองร้อยมั้งแต่มันก็เลยทำให้ผมเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์นี้มากขึ้นว่าผมเนี่ยต้องมีใบสองชุดเว้ยพอใบหนึ่งทู่ปุ๊บอีกใบหนึ่งใส่เลยเราไม่มีทางรู้ว่าเราต้องใช้อะไรจนกว่าเราจะต้องใช้มันอะ
โอ้โหเฉียบว่ะเดี๋ยวขึ้นคำคมให้
อ่าก็กลับมาโอเคใส่ใบเสร็จปุ๊บเราก็ลองรีดเอ๊ะไม่เข้าอีกว่าเป็นอะไรวะผมก็ดู YouTube ต่อประมาณชั่วโมงนึงครับผมมั่นใจว่าผมดูรีวิวการประกอบเครื่องรีดไม้มากกว่า ยี่สิบ วิดีโอใน YouTube แน่นอนครับแล้วผมก็เอาเคล็ดลับจากอันนี้มาทีจากช่องนี้มาทีอะไรเงี้ยจนไปเจอนะเคล็ดลับอันหนึ่งจากช่องหนึ่งมันไม่ได้รีวิวไอ้เครื่องรุ่นที่ผมใช้อยู่ด้วยซ้ำอะแต่เขาบอกว่าเนี่ยคุณต้องทำให้ตรงนี้มันลื่นนะแล้วเขาก็ใช้เคมีนะเขาไม่รู้อะเขาก็มาเช็ดๆแล้วมันก็ลื่นเลยแสดงว่าเครื่องผมมันขาดอย่างนั้นแน่ๆผมก็เลยแบบเฮ้ยที่สตูเราเนี่ยป๋าซื้อไว้ซิลิโคนโมก็เลยฉีดเลยแล้วผมก็เลยเอาไม้ผ่านฉลุยเลยเนียนเหมือนเครื่องที่เพิ่งซื้อใหม่เลยคราวนี้ก็เหลือแต่ต่อไม้ละคือไม้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่ามันตรงแล้วอะแต่ว่าการที่เราจะเอาไม้ต่อไม้อะต้องตรงกันถึงขนาดว่าเอาไม้มาชนกับไม้อะมองแสงไม่ผ่านก็เอาไอ้ไม้กองนั้นอะมาสับไปสับมาเหมือนต่อจิ๊กซอว์ปรากฏว่าเฮ้ยมันเข้าได้พอดีเลยอะผมก็เลยแบบก็ได้มาชุดหนึ่งแล้วก็เอาไม้ห้าชิ้นเนี่ยมาทากาวแปะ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 เสร็จปุ๊บเราก็เอาแคมมาหนีบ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 เราก็อาจจะหนีบตัวที่สองละแคมไม่พอสำหรับอันที่สอง วันต่อมาครับว้ามาวันต่อมากาวมันแห้งแล้วเราก็โอเคเราแกะออกมาปรากฏว่าไม้ที่เรา ติดแคมป์ไว้อะตรงปลายๆมันเพเยอก็เลยเอาเขียงที่หนึ่งเนี่ยพักไว้ก่อนทำอันที่สองเลยแล้วกันเราได้เทคนิคจากอันแรกละเราก็ทากาวที่สองเลยวันต่อมาอีกวันหนึ่งกาวแห้งคราวนี้เปิดออกมา perfect เลยแต่ว่ามันก็จะมี gap ระหว่างไม้อะผมก็เลยแก้โดยการเอากาวเลยเนี่ยอุดเข้าไปแล้วก็เคลียร์ละตัวที่สามแล้วแคมป์สบายผมแปะกาวเสร็จปุ๊บสามอันนะแห้งเสร็จแล้วผมก็ต้องตัดใช่ไหมตอนที่ผมวางไม้จิ๊กซอว์ผมจะเลือกเอาส่วนไม้ที่ดีที่สุดไว้ตรงกลางเพราะฉะนั้นอ่ะผมจะต้องตัดหัวตัดหางออกผมก็เอ้ยเออฝั่งนี้ยังไงมันก็ส่วนเกินอยู่แล้วนี่วะตัดเลยแล้วกันโชะ เฮ้ยทำไมมันดู แปลกๆวะตลับเมตรมาวัดยี่สิบสองเซนครับ
จากสามสิบอะนะ
จากสามสิบเหลือยี่สิบสองครับผมก็เลยงั้นอันที่สองอ่ะเปลี่ยนละแทนที่จะเป็นสามสิบคูณสามสิบจะเป็นยี่สิบสองคูณไม้เท่าไหร่ที่เหลือผมเอาหมดเพราะฉะนั้นไอ้เขียงอันที่สามเนี่ยมันเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถ้าเกิดเราไม่สามารถสร้างสิ่งที่เราต้องการได้เราก็เปลี่ยนความต้องการเราก็ได้
ก็จะก็ใช่
พอรีดออกมาปุ๊บนะมันเนียนจนเราแบบโหนี่ฝีมือเราจริงๆอะวันนี้มันเนียนมากเลยเสร็จปุ๊บเอาออกมาแล้วผมก็แบบเฮ้ยตอนนี้มันสี่เหลี่ยมเนี่ยมันแบบเหลี่ยมจัดเลยก็ตัดสินใจเอาเคเข้าโค้งนี่แหละโอ้โหมันแบบมันดีมากอะมันทำให้เวลาจับเขียงขึ้นมาล้างอะนิ้วมันสอดเข้าไปพอดีเลยแล้วผมก็เลยทำเงี้ยกินเข้าไป
กินอะไรนะกินเขียงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเราเตอร์กินไม้อะ
นึกว่าทำเสร็จแล้วโอ้น่ากินจังเลยมึง
หลังจากที่ทำขอบเสร็จอะก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ทำให้มันแบบ finishing ก็คือการขัดกระดาษทรายพอถึงตอนนี้แบบโหใจชื้นมากแล้วอะเพราะว่า
ฝนตก
ใช่โอ้โหชื้นเชียวได้เล่าไหมหลังจากนั้นก็คือเอาเครื่องขัดกระดาษทรายมาดีใจมากใส่กระดาษทรายเริ่มขัดหยาบ
ขัดหยาบเป็นไงขัดหยาบ
ขัดหยาบมึงเอาไงวะเป็นไหมพอใจเลยแล้วตอนนั้นอะผมก็แบบเฮ้ยทำไมมอเตอร์มันสั่นแบบแปลกๆมันเหมือนมันจะไหม้แต่มันไม่ไหม้อะแต่ว่าผมก็มองเฮ้ยตาผมไม่ได้พร่านะทำไมไฟมันกระพริบอ๋อไฟตก สักพักไฟติดเราก็โอ้โอเคแล้วก็ขัดกระดาษทรายทั้งสามอันขัดเสร็จปุ๊บโอ้โหนี่มันโคตรละมุนอ่ะมันนุ่มกว่าตอนที่ออกมาจากเครื่องรีดอีกอ่ะเคยจับของเล่นไม้ที่มันลื่นมากๆไหมทำไมไม้มันลื่นขนาดนี้อ่ะเออมันคือความรู้สึกนั้นเลยเออตอนนั้นมันก็จะสีมันจะฝุ่นๆหน่อยก็เลยเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการ finishing ด้วย mineral oil แล้วก็เอา mineral oil ทาจบแล้ว
ฮะจบจบงี้เลยเหรอ
แล้วใช่ได้เขียนมาแล้วจบแล้ว จบไปครับกับเรื่องราวของผมกับเขียงที่ผมทำเองครับ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับก็สรุปแล้วคือยังไงรีวิวให้ฟังหน่อย
มันดีมากครับของ custom อะครับผมว่าคนเราอะควรจะหัดทำของ custom ทุกคนเลยในโลกนี้จริงๆผมว่าเขียงที่ดีกว่านี้อาจจะมีก็ได้แต่เขียงที่เข้ากับผมมากกว่านี้ไม่มีแล้ว
อืม โอ้งั้นช่วยปิดคลิปให้หน่อยได้ไหมฮะ
โอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ไปลองทำประดิษฐ์อะไรก็ได้ที่คุณอยากลองนะครับแล้วเจอกัน
ขอบคุณครับเอ๊ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะแล้วพี่บอมเขาปิดคลิปยังไงนะ
ไปกอบเข้ามาเลยได้ไหม